สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาทำที่คาดผมหูแมวค่ะ ค่ะหนูก็จะใช้ผ้าแล้วก็ยิงปืนกาว เอาลวดมาแปะแล้วก็พันนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ พอพันผ้ามิดลวดแล้วนะคะ ก็เอากรรไกรตัดแล้วก็เอาปืนกาวแปะนะคะ ค่ะถ้ามันลุ่ยๆแบบนี้นะคะ ก็เอากาวแปะนะคะ ค่ะได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะทำต่อไปเลยนะคะ ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ เอาผ้ามาแล้วก็เอาปืนกาว ติดนะคะ แล้วก็เอาลวดมาแปะแล้วก็พันพันพันนะคะ ค่ะพอพันผ้ามิดลวดแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดแล้วก็เอาปืนกาวแปะนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะลุ่ยเหมือนกันนะคะ หนูก็ขอตัวไปซ่อมก่อนนะคะ ค่ะหนูได้มาสองอันแล้วนะคะ หนูก็จะเอามาติดที่คาดผมค่ะ ค่ะแล้วก็ติดอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ หนูก็จะปรับนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พอติดได้สองข้างแบบนี้นะคะ ก็ค่อยบีบให้ข้างบนแหลมนะคะ มันก็จะได้เหมือนหูแมวนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งต่อเลยนะคะ ก็เหมือนกับข้างที่แล้วนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับที่คาดผมหูแมวค่ะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย